สตูลเปิดปฏิบัติการตรวจสกัดกลั่นกรองโรฮิงญาในฤดูอพยพและแรงงานต่างด้าวในประมงผิดกฎหมาย หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะหลีเป๊ะบูรณาการกำลังตรวจร่วมเรือประมงซึ่งประกอบด้วยจัดหางานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตำรวจน้ำตม.ศรชลและประมงจังหวัด โดยนำเรือตรวจประมงทะเล 614 พร้อมเรือยาง 14 ตรวจตามแผนยุทธศาสตร์จัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ โครงการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ด้านการประมง ที่บริเวณร่องน้ำปากบาราและหลังเขาใหญ่เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราน่านน้ำติดอำเภอละงูจังหวัดสตูล หลังการข่าวกองทัพเรือพบว่าในห้วงเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมีนาคมเป็นห้วงที่มีการอพยพของชาวโรฮิงญาจากรัฐยะไข่ผ่านมาทางน่านน้ำชายแดนจังหวัดสตูลที่อาจจะมีการพลัดหลงเข้ามาตามเกาะแก่งได้พร้อมกันนี้การตรวจตราเฝ้าระวังแรงงานต่างด้าวที่ทำงานบนเรือประมงพาณิชย์ให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย โดยแผนปฏิบัติการในครั้งนี้ได้สุ่มตรวจเรือประมง 6 ลำเป็นเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ตั้งแต่ขนาด 10 ตันกรอสขึ้นไป ตรวจความพร้อมของเรือให้เป็นไปตามกฎหมายตรวจใบอนุญาตใช้แรงงานและแรงงานตรงตามที่ขออนุญาตหรือไม่ โดยมีการตรวจอุปกรณ์ในเรือสัตว์น้ำอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดกับเรือได้
คือเราตรวจกลางทะเลเพื่อ ช่วงนี้จะมีข่าวว่าโรฮิงญา จะเข้ามา เราก็กลั่นกรองจาก นอกทะเลนะครับ หลักๆก็ตรวจแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในเรือประมงว่ามีเอกสารครบถ้วนหรือไม่นะครับ ถูกต้องตามรายชื่อถูกต้องตามเรือแต่ละลำหรือไม่ สัตว์น้ำที่ได้นะครับ ตรงตามเอกสารล็อกบุ๊ก พื้นที่ทำการประมงหรือไม่นะครับ แล้วก็จำนวนสัตว์น้ำนะครับต้องตรงกับ ล็อกบุ๊ก ที่ลงไว้นะครับ
หัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะหลีเป๊ะสตูลกล่าวฝากถึงผู้ที่ทำกิจการเรือประมงจะต้องมีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายและตรงตามที่ระบุไว้สำหรับพื้นที่ทำกินตามพิกัดที่ได้ระบุแจ้งไว้กับทางราชการซึ่งเรือประมงขนาด 10 ตันกรอสขึ้นไปจะมีระบบติดตามเรือประมง หากไม่เป็นไปตามที่ระบุแจ้งระวังโทษ ซึ่งการตรวจแรงงานที่อาศัยอยู่ผิดลำมีโทษปรับ 400,000 ถึง 800,000 บาทปรับเจ้าของเรือตามพรก. 2558 การประมงฉบับแก้ไขฉบับ 60 ส่องใต้นิวรายงาน